สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับครับ คนหนักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องแดดเริ่มออกแล้วนะครับ อย่างว่าก็ออกไปนอนอยู่ด้านนอกพี่น้อง นะครับด้านในเพิ่นบ่ได้นอนนี่ครับปล่อยโล่งโล่งเลย ครับบรรยากาศฝากพี่น้อง นี่อยู่แบบนี้พี่น้องครับการดูแลงัว นี่เพิ่นก็ออกมา นอนด้านนอกแบบพี่น้องนี่ครับ ว่ามานอนน้ำกันเลยเห็น เห็นได้ชัดเจนเลยพี่น้องเพราะว่าตอนเข้าสู่ หน้าอากาศเย็นๆนะครับหน้าหนาวเนี่ยว่าสิออกมานอนด้านนอกนะครับเพราะว่า น้ำหมอกลงแห้งแล้วก็ยุงกับบ่ค่อยกัดเพิ่น นี่ครับนอนร่วมกันตั้งสี่ตัวเลยบรรยากาศ แบบแตะก้อนหน้าฝนมันสินอนในพี่น้อง หลังจากฝนหยุดตกคอกแห้งนะครับ คอกแห้งว่าก็ออกมานอน บรรยากาศช่วงเช้า ฝากพี่น้อง เพราะว่าว่าชุดนี้เป็นชุดที่ผมจับยานมมาแต่ตัวใหญ่เนี่ยบ่แมนนะครับบ่แมนนะครับ สามตัวนี่ครับจับยานมมาแม่เพิ่นก็ได้สมหมดทุกตัวแล้วนะครับ ก็ดีที่แยกแม่แยกลูกมานะครับ ก็ถือว่า เลี้ยงว่าได้ปีละโตได้พี่น้อง สิบสี่สิบห้าเดือนก็ถือว่าเป็นปีละโตนะครับสิบสี่สิบห้าเดือน ปีสองสามเดือนก็ถือว่าเป็นปีปีละโต แต่ก่อนผมไม่ได้แยกนะครับไม่ได้แยกเลี้ยงว่าไป นะครับโอ้ยแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนก็บ่ เป็นสัตว์ให้พี่น้องพอจะปรับปรับมาแยก แยกแม่แยกลูกว่าเพิ่นก็ได้สมเร็วนะครับเรียกว่าปีละตัว นี่ นั่นครับเพิ่นออกไปด้านนอกนี่ก็เป็นคอกที่ ผมแยกออกมานะครับพอจะเห็นแสงแดดออกพี่น้อง เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันสออกมาอยู่นั่นนะครับออกไปด้านนอก เพิ่นเห็นแสงแดดออกเพราะว่าถ้าผมทำคอก ขวางกับตาเว้นไปพี่น้อง นะครับแดดส่องเข้ามาว่าตลอดเลย กระทำให้คอกได้แห้งพี่น้องให้คอกได้แห้ง อืมคอกมันก็สะอาดนี่ครับ แห้งอยู่ตลอดพี่น้อง นี่บรรยากาศ ลงหญ้าลงฟางไว้ กินดี นี่ครับอันนี้แสงแดดแล้ว อีกจักประมาณ สองสามมื้อผมก็ปล่อยแล้วพี่น้องปล่อยลงแปลงนะครับผมต้องล้อมหัวเสริมก่อนพี่น้องครับเพราะว่า ผมก็บ่อยากเพิ่นออกไปเวลาบ่อยู่นะครับ ต้องล้อมหัวเสริมไว้ก่อน นะครับบรรยากาศ รออยู่แปลงที่ทำนาก็ น้ำก็ยังบ่บกบ่แห้งพี่น้อง อืมบ่บกฟางก็บ่ได้อัด นะครับผมต้องรอ ให้น้ำแห้งน้ำบกก่อนพี่น้องค่อยอัดฟางได้นะครับ มันจะ อยู่ในช่วงรอเวลา โอ้ยอากาศเย็นพี่น้องนี่ก็นอนพากันนอนตากแดดเห็นแสงแดดออกก็ดีใจแหละครับ ถ้าคลิปนี้ขอให้แต่ความสุขความเจริญครับพรได้ดีพรในเลือดดวงบรรดาพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกล่าวว่าสวัสดีครับ